โอ้โห oh. มาครับมีทหารมาให้ฝูงหนึ่งเลยหรอสำรวจไปสำรวจไปเอาแต่ลุกทางไปก็พอ Vehicle reporting location confer comrade order received. receipt Unit ready. Engineering examination. Engineering ready. I will go. I have the construction complete. Moving. Airfield captured. Concrete reporting. Construction complete. New construction options. Building. Moving. Sampling map. Sampling map. Moving. Location confirmed. Move. Moving. Construction confirmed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 . Construction confirmed. Moving. Construction Construction confirmed. Moving. Construction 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 เราต้องไปดูครับสํารวจดูบ้าน,นเขาหน่อย <unit S 1> แบบเอยเอยอะไรวะโอ้โหนี่เหยเเียบให้เหยียบให้รถใครวะรถเพื่อนเราไม่รู้แหละไม่รู้แหละเออวางกําลังไว้แถวนี้ด้วยเว้ยเหยียบ,บมันเลย โอ้เราไปปลูกบ้บานมาแล้วนี่วันนี้ผมเอาลงบ้างนะกันโอเคสนใจละ,จละลวบบระวังแอฟลอยหลังนะเว้ยไม่ได้นะทำไมเราเราไม่เล่นเรือวะมีน้ำเนี่ยท่อนี้มีน้ำนะ Construction complete. ตอนนี้มันมีน้ำกันนะครับลงเรือไปดิเรามีน้ำอ่ะไฟฟ้าหมด้วยเ้ยเข้ามาเถอะ้อมบวกเลยครับ เอ้าบ้านยับครับบานยับลูกพีบ้านยับ,บ,ยบรู้สึกผมจะเล่นเียด้วยนะ building on hold building อ๋อเึ็นกองกำลังครับตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยเ ล็อกเกสเทียร์ล็อกเกสเทียร์หรอว่อหโหเกินเกินจานเกินผมจานให้ผมจานให้ไปไหนลูกพี่นี่มาดูนี่ก่อนเนี่ยดูนี่ก่อนนี่ใกล้ๆเนี่ยดูนี่ก่อนเลยใกล้ๆอ่ะใกล้อะ ใครมาแอบซ่าบ้านผมวะเนี่ยเฮ้ยลงเรือไม่ได้ด้วยอ้าวไม่เป็นไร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 อ้าวโดดลงตรงนี้เลยแล้วกันนายเห็นรถอะไรไหมนายเห็นรถอะไร<า>ไหมพวกว<ป>ิ่งไปบ้านมันอะวิ่งไป ไฟฟ้าจะหมดด้วยไปเลยวิ่งไปหน่อยดิตามไปอีกชุดตามไปอีกชุดครับเจอยังไงอ่ะวันเวทริปอ่ะนายเคยได้ยินเสียงนี้ไหมครับโอ้โหเกียงขานนั่นน่ะเกียงขานนั่นน่ะดูท่าน่าจะลำบากแล้วครับสีเหลืองสีเหลือง เหมือนโกรธผมอ่ะเหมือนโกรธผมอ่ะปัญญานบานปัญญานบานแล้วครับมาเถอะของปัญญานบานของปัญญานบานของปัญญานบานไม่เข้าหรอกโดนไปดิ ผมแอบโดดลงด้านหลังแล้วกันไปอะไรหนึ่งเข้าไปในพวกไปรวยพวกนี้ลงได้เหรอยิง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 ไม่สนใจแล้วน่ะนะ ยิงทางนี้ก่อนนี่ยิงมันก่อนสี่อีสปอร์ตเลยอาอไฟฟ้าหมดแล้วครับไฟฟ้าหมดแล้วครับ b u อ๋อเลียงเงียบไปดิ ยิงเยียบไปดิิงเหยียบไปดิเรียบร้อยครับโอ้โหโอ้โหผมอยู่อันดับ3ครับ6นาทีเกมนี้ยังมันเกือบลืมกดบันทึกไปเมื่อกี้มาดูกันครับเกมนี้เกมนี้จะเป็นอย่างไรครับเดินไปเดินไปทหารทหารปันข้าวเหนียว Building. ready. comrade Waiting. Unit ready. position changing position Unit ready. moving changing position moving engineering. engineering examining Unit ready. ready. comrade. Ship shop. Ship engineering. I will go. ready. Unit ready. Unit ready. ready. comrade captured. changing position Moving. moving successful เก็บไปครับแลเพชรมาแล้วครับหมาเจ้ายาซาครับมาน้อยเจ้ายาซาครับมาน้อยคอนคริปผม Checking the events. Vehicle reported. Changing position. Location confirmed. Acquiring additional resources. Building. New construction options. Building. Waiting on. the Location confirmed. Unit ready. ช่วงนี้เป็นบัรเป็นไอมีซิลด้วยเว้ยเฮ้ยซิลก็มาด้วยเว้ยเฮ้ยเขามีซิลเขามีซิลเดี๋วดูหนเดี๋ดูหนกับบ้านเราครับไฟฟ้าหมด ไฟฟ้าผม e e ดครับบังเกอร์ทอไปไปพวกส่งไปดูดิส่งไปดูเงินเยอะครับแนี้โอ้โหมีแค่นี้อ่ะ คอมเรดส่งมนุษย์พันธ์ข่าเหนียวเข้าไปลุยส่งมนุษย์พันธ์ข่าเหนียวเข้าไปลุยเลยมาดิมาดิของกำลังหนึ่งครับอยู่ตรงนี้อัดต่อเลยสีเหลืองอัดต่อเลยครับ อ้าวอาการนี้เข้าเลยครับชาร์จเลยยัดก่อนเลยครับออกไปยัดก่อนเลยครับเอาก่อนเลยครับยัดก่อนเลยครับ ยัดก็เลยออก็ได้เปรียบรวยครับกลับไปที่บ uh ้านเรากลับไปที่บ้านเรายิงดีครับ โอ้โหไม่เจ็บมากก็เจ็บน้อยมยไปไหนไหนลูกพี่ไปไหนัลโมาดิอะไรครับอะไรครับ Cutting path. I'll carry one. You know, Unit ready. Cutting path. Maneuvering. Flak away. Unit ready. Green maneuvering. So Cutting path. Making track. <laughs> unit ready. Select target. แล้วแต่ครับโดดลงตรงนี้นคืออะไรครับม,มายุ่งอ,อะไรบ้านผมเนี่ยม,มายุ่งอ,อะไรบ้านผมเนี่ยมายุ่ง,งอะไรบ้านผมหายแล้วหนึ่ง <c oughs> รวยบ้างเราลุยบ้างมาแล้วครับกองวางผมมาละจะต้านนะจะต้านนะครับวิ่งเหยียบเลยวิ่งเหยียบเลยวิ่งเหยียบเลยครับ บายบายครับพวกเินไปต่อมีรถด้วยไับก็แล้วครับก่อนกับก่อนฝอซีรถทุกทุกไงฝอซีรถทุกทุกไง จะต้านยังไงผมไวเลยที่นี่มาแล้วครับ <Unit ready. S 1> มาแล้วครับหนึ่งกองกำลังครับตรงนี้หนึ่งกองกำลังครับว <ready>. ันเวททริปก็มาไฟฟ้าหมดซะด้วย <c oughs> <c oughs> เข้าไปก่อนเลยพวกเข้าไปก่อนเลย โอโ้โหยาบเลยครับอย่างนี้ไปออกมาไปดูดิอะไรครับอะนไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยยิงไปยิงไปยิงไปครับเรา โอ้โหมันจบแล้วครับพี่น้องอมันจบแล้วครับพี่น้องมันจบแล้วครับพี่น้องโอ้โหโอ้โหกัมไมนามีอยู่อันดับสองฮะแปดนาทีครับเกมนี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ